ท่าเรือรอไม่ค่อยได้
พี่บอกแล้วว่ามันต้องให้เวลา
ครับ
นะจะไปหวังเอ้ยซื้อมาปุ๊บแล้วจะได้ทุกอย่างเลยมันไม่ใช่
นัดเดียวแล้วได้เลย
ครับ
ทุกอย่างให้โค้ชได้เรียนรู้ culture ของทีมนิดนึง
โอ้โหนี่เป็นห้าเกมแรกที่คนเป็นโค้ชไม่อยากเจอแล้ว
<laughs>
ไปเยือนชายเลียงเชียงรายเปิด
เออ
ครับ
บ้านเจอบีจี
เออ
อ่าฮะ
ไปเยือนชลบุรีเล่นในบ้านเจอบุรีรัมย์แล้วก็ไปเยือนราชบุรีโอ้โห
ไอผมผมพูดแบบไม่ไม่อวยเลยนะแล้วแล้วทีมงานตัดตรงนี้เลยนะ
อ่า
อ่า
สิบสามแต้ม
โอ้โหเกินไป
ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้ามันถูกต้องนะคุณต้องมาบูชาผมไปนะ
อ่า
เออ
จุดธูปให้มัน
อ่ะเนี่ยผมทายเลยสิบสามแต้ม
ครับ มันก็จะเป็นสถานการณ์โดมิโนนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้โค้ชเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเก้าอี้ดนตรีกันเยอะใช่ไหมพี่จุน
ไทยลีกก็แบบนี้แหละใช่ไหม
คือมัน อยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าโค้ชเข้ามารับงานได้มีเวลาจูนทีมในช่วง
เออ อ่
ครับ
ฟีฟ่าเดย์
โค้ชอ้นแกบอกว่าแกจะเข้ามาเปลี่ยนท่าเรือนะเขาบอกท่าเรือเน้นเปิดโหม่งเยอะแกจะเข้ามาเล่นบอลกับพื้นมากขึ้นด้วยสไตล์ของแก
า อ๋อ
ต้องถามพี่จุนว่าฝีเอ่อสไตล์ของพี่อ้นเนี่ยกับนักเตะท่าเรือชุดนี้มันมันมันเปลี่ยนเยอะไหมเพราะพี่อ้นเขาส่วนใหญ่ก็ต้องตีหัวเข้าบ้านรับโต้ไงทีมเล็กไงพอมาทำทีม
อืมอ่าด้วยสไตล์คุณภาพ
อ่า
ใหญ่อะ
ทีมอืม
ท่าเรือมันต้องเดินหน้าฆ่ามันอะมันจะเปลี่ยนตัวตนโค้ชอ้นขนาดไหน
ก็จริงๆด้วยคุณภาพนักเตะท่าเรือนะพอมีนักเตะที่มีคุณภาพที่เหนือกว่าทีมคู่แข่ง
ครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ในเรื่องของการเข้าทำ
ครับ
มากกว่าการที่เล่นป้องกันแล้วโต้กลับอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ไม่มองด้วย
อ่า
โค้ชอ้นเองเป็นสไตล์ที่ใช้ความเร็วในข้างหน้าเยอะอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยเขาใช้ผู้เล่นใน
ครับ
speed ด้านข้างท่าเรือมีอาวุธให้ใช้อยู่แล้วด้านข้างมีความเร็วมีหน้าเป้าที่ลูกกลางอากาศดีแต่จะไม่ให้เฮมิงตันเล่นลูกกลางอากาศก็คงไม่ได้
อืม
นั่นดิมันจะมันจะไปเหมือนนักช่วยไปทำทีมใหญ่ไหมพี่จุน
คือ ปัด
มันอาจจะ
คือ
อาจจะไม่ได้ตัดบอลโยหรอกแค่เพิ่มเพิ่ม
อืมอ่าใช่ใช่
อ๋
เพิ่มมิติไปเออ
มิติมิติเข้าไปฮะเขาเรียกว่าไฮบริดอะในเกมอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ดูมีสีสันขึ้น
อ อ่า อ่
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่พี่บอกแล้วว่ามันต้องให้เวลา
า
ครับ
นะจะไปหวังเอ้ยซื้อมาปุ๊บแล้วจะได้ทุกอย่างเลยมันไม่ใช่
นัดเดียวแล้วได้เลย
ครับ
ทุกอย่างให้โค้ชได้เรียนรู้ culture ของทีมนิดนึงเนี่ย
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะหลายคนบอกว่าท่าเรือรอไม่ค่อยได้
แต่ผม
อ่าใช่
ผมพูดผมพูดในมุมมองของผมที่เคยทำรายการกับท่าเรือสี่
เออ
ครับ
ปีแล้วกัน
อือฮึ
คือผมไม่ได้เกลียดท่าเรือนะแต่ผมพูดในหลักการที่ผมเจอมากับตัวก็คือแฟนบอลเขาจะค่อนข้างที่จะเอ่อต้องเล่นสนุก
อืม
อืม
ผลการแข่งขัน
entertain อ่ะ
ผลการแข่งขันชนะหรือแพ้นี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ถ้าถ้าชนะเล่นสนุกนี่คือคูณสอง
อืม
ถ้าชนะแต่เล่นไม่สนุกนี่คือเฉยๆ
อ่า
อืม
ถ้าแพ้แล้วเล่นสนุกรับได้
อ่า
อืม
แต่ถ้าเล่นแล้วไม่สนุกด้วยแล้วแพ้ด้วยนี่คือ
แล้ว ไปเลย
ไปเลยชิบหายเลยแบบไอ้อ้นมึงเหี้ยอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
มีแน่นอนผมการันตี
อ่ะอย่างอย่างพี่อ่านปีแรกที่ผ่านมา
โดนเหมือนกันโดน
ที่ยิงไปสามยิงทุกนัดสามลูกขึ้นอ่ะอ่ะปีนี้ดีเลยนะแฟน
เออ
อืม
โดน
ท่าเรือชอบเลย
ชอบชอบทรงนี้
ตอนตอนแรกๆมายังโดนเลย
เออ ตอนแรกมาเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านอ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นี่โดน
เออที่หัวบ้าน น่าเบื่อน่าเบื่อ
เออ
นะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
อ่ะ โปรแกรมของพี่อ้นห้าเกมโอ้โหนี่เป็นห้าเกมแรกที่คนเป็นโค้ชไม่อยากเจอแล้ว
<laughs>
ไปเยือนชายเลียงเชียงรายเปิด
เออ
ครับ
บ้านเจอบีจี
เออ
อ่าฮะ
ไปเยือนชลบุรีเล่นในบ้านเจอบุรีรัมย์แล้วก็ไปเยือนราชบุรีโอ้โห
ไอผมผมพูดแบบไม่ไม่อวยเลยนะแล้วแล้วทีมงานตัดตรงนี้เลยนะ
อ่า
อ่า
สิบสามแต้ม
โอ้โหเกินไป
ชนะสี่เสมอหนึ่ง
เกินไป
อ่า ชนะสี่เสมอหนึ่ง
โอเค
คือ
มันฟันธงเลยเว้ย
โอ้โหพี่
เออนี่ตัดตรงนี้นะแล้วโพสต์เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้ามันถูกต้องนะคุณต้องมาบูชาผมไปนะ
อ่าจุดธูปให้มัน
เออ
หนึ่งแต้มก็เก่งแล้วเนี่ยห้านัด
ไม่คือเออมองมุมพี่อ่ะคือถ้าเกิดสตาร์ทเริ่มต้นได้ดีกับแมตช์เชียงรายเนี่ย
อ่า
มันก็ต่อยอดกับ บี จี นะแต่พอมันมีแต้มแล้วโอเคเกมแรกไปชนะเชียงรายในบ้านได้มาเสมอ บีจี
อืม
นะมันก็มาดูต่อว่าไปชนะชลบุรีในบ้านนะก็มาเจอบุรีรัมย์โอเคเกมในบุรีรัมย์เสมอได้
อืม
นะแล้วก็มาชนะราชบุรีอ่ะลองคำนวณดูดิ พี่ว่า
อันนี้มันมองเหมือนตอนเราเจอญี่ปุ่นเจอ
ไม่คือผมมองงี้
ซาอุในบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะ
ไม่ คือ
พี่พี่อ้นน่ะทำเทโลอ่ะเจอห้าทีมเนี้ยยังสนุกเลย ขนาดทีมนะนักเตะเทโลนะ
อืมเข้าใจ
เสมอบุรีรัมย์เนี่ยพี่อ้นทำอ่ะ
อ่าแล้วแล้วเจอทีมอย่างเงี้ย เจอทีมใหญ่เนี่ยพี่อ้นยังทำได้เสมอมีแต้มหรือบางทีพลิกชนะไง
อืม
เออ
นักเตะเทโลนะ
ไอ้แม็กนี่มึงอยากได้งานใช่ไหมเนี่ยโอยเขาจนครบเลย
ใช่
ไม่ใช่ให้ให้คิดตามนักเตะเทโลซึ่งว่ากันตามเนื้อผ้ามันสู้ห้าทีมนี้ไม่ได้อะแต่พี่อ้นทำให้สนุกสู่สูสีได้อะแล้วถ้าพี่อ้นมาจับ
<laughs> อืม
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
จับทีมชาติเต็มทีมครับไม่แน่
มันไม่ใช่แบบแบบมาปุ๊บแล้วมันจะได้ปั๊บดิพี่อ้นใช้เวลานาน
คือในช่วงสถานการณ์การแข่งขันอ่ะมันอาจจะเอ้ยแมตช์ท่าเรือเจอไอ้แมตช์ไปเยือนเชียงรายอาจจะผู้เล่นไม่สมบูรณ์กลับมาทีมชาติเราต้องมองปัจจัยมันมีองค์ประกอบการจัดตัวในช่วงเวลาที่เจอคือมันพูดเป็นแบบว่าเอ้ยเจออย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ได้เรา
เออ ครับ อ่า
อ่า
เป็นเป็นโค้ชอะเรารู้ว่าเอ้ยช่วงเวลาแม่งเล่นกับ
อ่า
บี จี ในในบ้านโอ้โหฝนแม่งตกหนักเลยบู
บีจีเขาจะเจ็บก็ได้เขาจะเจ็บก็ได้
เออ
บีจีจัดผู้เล่นมาอย่างเงี้ย
เออ อ่
อ่า
คือในช่วงเหตุการณ์มันจะมี
า
action แต่ละอย่าง
แล้วแต่สถานการณ์
อ่
ใช่ใช่ใช่คือ
นั้นๆอ่า
า
ที่พี่พูดอะองค์ประกอบของโค้ชอะเอ้ยเรามองว่าเอ้ยอ้น way นี้นะแต่พอไปเจอสถานการณ์ก็ต้องขยับตาม
อ่า
way แล้วอ้นมีประสบการณ์กับทีมที่แข่งมาแล้ว
อ่า
อ่า
มันได้เปรียบตรงนี้ที่พี่มองนะ
อ่าได้รู้สไตล์การเล่นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอออ่าเนี่ยผมทายเลยสิบสามแต้ม
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยว
ถ้าผิดก็คือลบทิ้งไปนะ ไม่มีอะไร
โอ้ผมว่ายากมากแต่ว่า
เอาถ้าห้านัดทีมงานถามอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้อ่ะผมตีแล้วแบบเอาทีมที่มันเอาเลทในที่ทีมที่มันใกล้เคียงก่อนแล้วกันเชียงรายชลบุรีราชบุรีเนี่ยพอเป็นสามได้ถูกไหม
ใช่ อืม อ่าได้มีเก้าแล้วกำลังพูดถึง
อ่ะเก้าเก้าได้
พอพอจะเป็นสามได้
เก้าแล้ว
ในบ้านในบ้านเจ
ส่วนบีจีกับ
บี จี
บุรีรัมย์เนี่ย
อืม
บี จี เนี่ยผมว่ายังหนึ่งได้แต่บุรีรัมย์มายากเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเล่นในบ้านท่าเรือบุรีรัมย์แบบมาแบบดีอ่ะ
อืม อืม เอาถามแบบสวนๆนะในมุมก่อนห้าเกมเนี้ยจะมีพลาดสักเกมเกมไหน
ผมว่าบุรีรัมย์โอกาสเยอะสุดถ้าพลาดนะ
อ่ะเอานะเห็นนะกับบี จี อ่ะเลือกเอาเนี่ยมันก็จะถ้าผ่านได้เกมหนึ่งไม่แพ้ในห้าถือว่าประสบความสำเร็จใน
อ่า อ่า
squad ทีม
อ่า
ในช่วงเวลาที่มารับงานนะ
นี่ผมมองว่าสามหมดเลยนะแต่บุรีรัมย์นี่หนึ่งแต้มนะ
เห็นนะ เห็นนะ
เลยกลายเป็นสิบสามแต้มนะ
เข้าใจเออ
สุดยอดนี่คอมเมนต์มาแล้วไอ้แว่นเอ้ย
โถแว่นโถไอ้แว่น
นี่มันอลองโซ่ชัด
อยากอยู่กับเขานี่หว่ามึงอ่ะ
ๆไม่จริงๆที่พี่บอกแล้วว่าใน
เออ
squad ของทีมมันมันมันสามารถที่จัดได้ทำไมถึงเรื่อง
โอ้ถ้าได้อย่างงี้นี่อลองโซ่นี่เลเวอร์เลยนะ
อ่าใช่ก็ที่พี่พูดอะเออมันเอ้ยอลอง
เออ
เออ
โซ่นะอะไรเงี้ยเออแต่ในคุณภาพของท่าเรือมันมัน
เออ
ในบ้านแข็งแกร่งแน่ๆดูเลยเกมในบ้านสามเกมนะ
อ่า
เห็นนะโอกาสเก้าแต้มมันมีแล้ว
เออเออ อ่า
ถูกไหม
ใช่
เอ้ยเกมในบ้านกี่เกมวะสองสอง
สอง
เกม
เอาโทษทีหกแต้ม
แต่แต่ในบ้านเจอเจอเจอเกมที่แบบเจอใหญ่เลยเออเจอใหญ่เลย
แข็งไงเจอแข็งไงแต่นอกบ้านต้องมีสามแต้มสองเกมนะ
อ่า
อ่าอย่างน้อยสองเกมคือถ้ามองอย่างเงี้ยแล้วไป
เออ
อ่ะมองใน
ดูอ่ะ
worst case วิจุน
ห้านัด
ห้านัดแม่งแพ้รวดเลย
อยู่ยากไหม
อ่ะยังไง
ไม่หรอกไม่หรอกจริงๆพอเปิดตัวมาอย่างเงี้ยก็ให้เวลาที่พี่บอกห้าเกมนี้มันเป็นเกมที่แข็งแกร่งทุกคนก็รู้
อ่า
ถ้าผ่านเกมนี้ไปได้ก็เดินด้วยความแข็งแกร่งแต่ถ้าเดินไม่ได้ก็จะได้แก้ไขแต่ละเกมไป
คือถ้าห้าเกมแพ้รวดแต่มันมีทรง
อ่าอ่า
อ่าใช่ก็ต้องไปดูต่อ
เออ
ซิโก้อ่ะสิบแมตช์นะชนะแมตช์เดียว
อ่า ไม่มีทาง อืมใช่ ใช่
ออกนะ
อืม
อ่า
มีมาแล้วนะ
อ่าตอนนั้นสิบเกมนะ
อ่านั่นสิบเกมนะ
ฉะนั้นใช้ห้าห้าด้านนี้แล้วถ้าตัดเกรดเลยอาจจะยังไม่ได้ไง เออ
<laughs> จริงๆอยู่ที่
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แช่งอวยพรพี่อ้นด้วยเพราะว่าเราก็
ที่สไตล์การเล่น
เออ
สนุกรู้จักกันอยู่แล้วมันเรื่อง
เออ
เรื่องของการที่การที่เราจะวิเคราะห์หรือว่าด่าเป็นคนละเรื่องกันนะอันนี้เรามองในภาพของความเป็นจริงก่อนว่า
อืม แต่มึงด่าเขาไปครึ่งแล้วเชียร์
พี่อ้นแม่งทักมาแล้วไอ้ตู่มึงไอ้เหี้ยไอ้เวรอะไรเงี้ยขอโทษนะครับพี่ขอโทษผมผมพูดคำหยาบขอโทษนะครับ
เออ เอาเดี๋ยวรอดูห้าเกมนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ อือฮึ
นะเพราะว่าหิน
ผมว่าแต่ถ้าเสมอได้ห้านัดเลยล่ะพี่ตุ่นอันนี้ก็
ห้าแต้มอะ
worst case นะ
อ่ะ
แต่แต่ก็ดีแต่ก็ดีแต่ก็ดีกว่าห้าแบบห้านัดแพ้รวดอ่ะ
ไม่แพ้เลยแล้วไม่ชนะ อ่ะเข้าใจเข้าใจมันมีมันมีทรงที่ว่าอย่างน้อยทีมอื่นแต้มไม่เดินนะทีมดับนำนำไม่เดินนะอย่างบุรีรัมย์บีจีไม่เดินแต้มไม่เดินมันก็ยังตัดแต้ม
อืมอืม อืม
คือถ้าเสมอ
กันอยู่
บี จี เสมอบุรีรัมย์ไม่เสียหายไงแต่ถ้าเป็นเสมอราชบุรีมันมันมันทีมที่แบบทีมหนึ่งกลางตารางทีมหนึ่งลุ้นแชมป์อ่ะ
โอ้แต่ว่า
ไอ้นะ
มันอาจจะเสีย
พอ
ราชบุรีตอน
หายไง
พอแม้พูดคำเนี้ยถ้าไม่ชนะทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันอ่ะ
นี้โคตรแข็งเลย
ใช่
มันก็เป็นคำถามว่าเราเท่ากับเราโดนตัดแต้ม
ใช่
ไอ้นะมันเป็นคำถาม
อ๋อ
เออ
แล้วเล่นในบ้านด้วยถ้าไม่
เอาเสมอเสมอห้าเกมอ่ะสู้แพ้สามชนะสองได้หกแต้มนะ
มันมันมันมีเงื่อนไขอยู่ด้วยดูให้ดีนะ
เออ
อ่ะโอเคเจอเชียงรายถ้าชนะโอกาสชนะมีแน่
เออ
อ่ะเจอ บี จี ถ้าไม่ชนะ บี จี คำว่าลุ้นแชมป์มันจะหายไป
หายไปเลย
แล้วเล่นในบ้านด้วยแล้วต้อง
ใช่ แล้วสมมติถ้า
เออเออ
เป็นกลับไปโดมิโนกลับไปหาไปเยือน
ใช่
เออ
บี จี อันนี้คือคำถามหนึ่งละ
เออ
อ่าแต่ชลบุรีปีนี้โอเคเขาเป็นอยู่กลางตารางอยู่นี้ไป
อืม
อ่าตบได้สามแต้ม
ไม่ท้ายตารางด้วยตอนนี้
อ่าอ่าพูดถึงว่าไง
<laughs> ชลบุรีชนะนัดเดียว
อ่า
ในในคุณภาพที่บอกว่าเออเขายังอยู่อย่างนี้ต่ออ่านะถ้าถามว่าถ้าไม่ชนะบุรีรัมย์ในบ้านคำว่าลุ้นแชมป์ไทยลีก
ใช่ น่าจะจบเหมือนกันนะใช่
เห็นไหมนี่ไงคือคำถามที่ตั้งธงไว้ว่าสองเกมนี้ ต้องหกแต้มให้ได้
แต่มันตลกนะเล่นกับบุรีรัมย์นี่ไม่ชนะในบ้านนะแต่ไปชนะในเกมเยือนนะ
เออชอบชอบ
ชอบชอบเล่นสนามใหญ่เหรอ
จริงๆเออถ้าถ้าเรือเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เออ ไม่แล้วเรื่องสนามเนี่ยนี้
เออ
insight พี่อ้นก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากให้
มีสนามซ้อม
ต้องแยกต้องแยกต้องแยก
มีมีสนามซ้อมแล้วก็ขนาดสนามเนี่ยมันต้องใกล้เคียงหน่อยพอที่แพทกับที่อื่นเนี่ยแพทมันเล็ก
พอๆกับสนามแข่ง
กูจะบอกให้นะอันนี้กูพูดในฐานะที่เคยทำรายการท่าเรือ
เออ เออ
ไม่ใช่พี่อ้นคนแรกที่พูดเรื่องสนามซ้อมนะ
เออ
มีไหม
พูดทุกคน
พูดทุกคนแล้วมีไหม
ไม่มี
อ่ะพี่อ้นมึงคิดว่าพี่อ้นมาแล้วจะมีไหม
มี
ไม่มีเหมือนเดิม
ก็ซ้อมที่แพทนั่นแหละ
กูการันตีเนี่ยซ้อมมึงดูภาพซ้อมที่เขาถ่ายลงมาคลิปเด็ก
ก็สนามแข่งกันแหละ
ไปไปซ้อมไปซ้อมสนามที่พี่
เออยังซ้อมสนามแข่งเลย
ทีมงานพวกพี่บริหารไว้ไหม
อ่ะพี่บอกเขาสิพี่บอกเลยติดต่อได้
โอ๊ยมา
เอา
ไหนติดต่อได้ไหน
ติดต่อได้เลยติดต่อได้สนามซ้อ
ราคาพิเศษเช่า
เออ
มดีด้วยเออไปเลยสนามเก๊กคู
ได้เออ
เออ
ไม่ต้องไปเช่าแบบ
เก่า
full time เช่าวันซ้อมก็ได้
ใช่ไปเช่าซ้อมได้เลยทำออฟฟิศได้เลย
เพิ่มสินเหรอเพิ่มสินเหรอ
อ่าซอยเพิ่มสินไปได้เลยเดี๋ยวพี่ประสานให้
อ่า เก๊กครูเก่า
อ่าฟังนะ
เพื่อนพี่เข้าไปจัดการแล้วสนาม
อ่านี่นะ
อ่า
ดีเลย
ติดต่อพี่จุนได้เลยนะ
เรียบยังเรียบยัง
โอ้อย่างดีเลยใช้ฝนตก
เ
อ่า
ก็ซ้อมได้มาได้เลย
อ อสุดยอด
เออ
ราคากันเองกันเอง
กันเองด้วยอ่ะ
เออเอาอุ้ยราคาเนี่ยระดับท่าเรือเขาจ่าย
อ่ะ
อ่
ได้
จ่ายได้โอ้ยสบาย
า
ถ้าถ้าเขาอยากจะให้มีอ่ะ
เออ
มาได้เลยมาได้เลย
เออ
เอาพายเขาจ่ายได้วันละหมื่นห้า
เออ
งั้นพี่คิดสองหมื่นแล้วกันปะ
สบาย
<laughs>
รอเล่นรอเล่น
อ่ะแต่มันต้องมีนะมันต้องมี
ใช่ใช่ใช่มาได้เลยยินดียินดียินดีพร้อมดูแล
คือทุกทีมที่ทุกทีมทุกทีมระดับท็อปเขามีหมดอ่ะ
แล้วต้องเอาไซส์ที่ที่มันได้มา
เดี๋ยวตีสนามให้เลยเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเลื่อนเสาโกให้ด้วย
เท่ากับเท่ากับท่าเรือ วัดมาเลยเลยเออ
แถมกระป๋องสีให้เลย
เออ
ขายของเนี่ย
อยากได้ขนาดมึงตีเอาเองเลยเออ
ขายของอีกแล้ว
ขายของก่อนตอนนี้
เออ
ทำมาหากินตัวเอง
คือผม ผมไม่ได้เกลียดพี่อ้นเลยเมื่อผมไม่มีทางเกลียดพี่อ้นอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ชอบนะครับจะไปบอกว่าผมไม่ชอบพี่อ้นไม่ได้เพราะว่าผมกับพี่อ้นเนี่ยถ้าผมโทรไปขอร้องพี่อ้นเนี่ยพี่อ้นไม่เคยปฏิเสธ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมพูดถ้าผมพูดในหลักการของการวิเคราะห์ฟุตบอลและวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยแล้วมันรู้สึกว่าแบบแหมผมแม่งเกลียดพี่อ้นเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ให้มองใหม่
ไม่หรอกตู่มันก็ด่าพี่บ่อย
โอ้จุนอะไรเราอะ
อ๋อ
หลอกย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 อก
อ้าวก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าท่าเรือในยุคของโค้ชอ้นรังสรรค์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะ
อ่ะ ครับผม